พอเราทราบความหมายของการควบคุมภายในไปแล้ว เราลองมาดูกันว่าแล้วประเด็นที่เรามักพบบ่อยๆ จากระบบการควบคุมภายในมีอะไรบ้างนะครับผม ประเด็นที่เรามักพบบ่อยๆ จากการควบคุมภายในในปัจจุบัน มักจะเป็นดังต่อไปนี้ครับผม ข้อแรกเป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับการจัดโครงสร้างองค์กร อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่า การจัดโครงสร้างองค์กรที่ดีนั้น ต้องมีการดูว่ามี conflict of interest เกิดขึ้นในจุดใดบ้าง มี key person เป็นกลุ่มบุคคลเดียวกันหรือเปล่า มีครอบครัวเดียวกันเข้ามาทำงานในหน้าที่ฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า ซึ่งอาจจะก่อให้เกิด conflict of interest ขึ้นได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น CFO เป็นภรรยา CEO เป็นสามี เหล่านี้อาจจะถือได้ว่ามี conflict of interest เกิดขึ้นในกระบวนการทำงานแล้วนะครับ ข้อต่อมาประเด็นที่เรามักเจอบ่อยๆ ในการควบคุมภายในก็คือ ประเด็นด้านของอำนาจอนุมัติ อย่างที่ทุกคนทราบว่าบริษัทเรามีทั้งผู้บริหารระดับต้น ระดับกลาง ระดับสูง CEO และคณะกรรมการของบริษัท เพราะฉะนั้นการกำหนดอำนาจอนุมัติในแต่ละขั้นตอน ควรจะกำหนดอำนาจอนุมัติให้เหมาะสม ไม่ให้อำนาจใครมากจนเกินไป ไม่ให้อำนาจใครน้อยจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่นอำนาจอนุมัติปลายเปิดที่ให้กับ CEO เพราะฉะนั้นอำนาจอนุมัติปลายเปิดบางอย่าง อาจจะต้องมีการให้อำนาจเหล่านั้นจาก CEO ไปอยู่ที่คณะกรรมการหรือผู้ถือหุ้นในบางกิจกรรมในบางรายการนะครับผม ประเด็นต่อมาที่เรามักพบบ่อยๆ ในกระบวนการควบคุมภายใน ก็คือเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังคน ซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง people หรือเรื่องบุคลากรขององค์กรนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันบุคลากรหรือ people ขององค์กรนั้น มีความสำคัญต่อองค์กรเป็นอย่างมาก หากเราขาดบุคคลที่มีความรู้ความสามารถไป องค์กรเราจะไม่สามารถ พัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นกระบวนการในการสรรหาพนักงาน กระบวนการในการ retain คนเอาไว้ในองค์กรเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม ปัจจุบันเรามักจะได้ยินคำว่าแผนสืบทอดตำแหน่ง หรือ succession plan เป็นสิ่งที่องค์กรทุกองค์กรควรจะจัดทำให้มีขึ้นนะครับผม เพราะตำแหน่งสำคัญสำคัญในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง CEO หรือ C-level ต่างๆ นั้น เราคงพูดไม่ได้ว่าตำแหน่งสำคัญสำคัญขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง CEO หรือ C-level ต่างๆ จะใช้บุคลากรท่านเดิมไปตลอด เพราะฉะนั้นเองตำแหน่งสำคัญสำคัญเหล่านี้ ควรจะต้องมีการจัดทำแผนการสืบทอดตำแหน่งหรือ succession plan ขึ้นมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผม องค์กรควรมีการจัดทำ skill matrix อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้มั่นใจว่าองค์กรมีผู้บริหารระดับสูง และคณะกรรมการที่มีความรู้ความสามารถ เป็นไปตามความต้องการขององค์กร และผู้มีส่วนได้เสียขององค์กรในทุกๆตำแหน่งครับ ประเด็นต่อมาที่มักพบเจอบ่อยๆ ในด้านการควบคุมภายในก็คือ การที่องค์กรต้องจัดให้มีกระบวนการควบคุมภายใน เพื่อให้มั่นใจว่า องค์กรได้ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับผม โดยเฉพาะกฎหมายใหม่ๆที่เพิ่งมีเข้ามาในปัจจุบัน เช่น กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ขององค์กร ที่ต้องจัดให้มีกระบวนการควบคุมภายในที่เหมาะสมนะครับ ประเด็นด้านการควบคุมภายในต่อมาที่มักจะพบเจอบ่อยๆ ก็คือ โดยปกติบริษัทมักจะมีการกำหนดนโยบายหรือคู่มือการทำงานขึ้นมาเพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หรือเราเรียกว่าการดีไซน์ให้กระบวนการทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับ ปกติเราจะต้องมีการตรวจสอบว่าคู่มือหรือกระบวนการทำงานเหล่านั้นดีไซน์ได้อย่างดีหรือไม่ แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าองค์กรที่ดี หรือระบบการควบคุมภายในที่ดีนั้น เราคงไม่ได้ดูแต่ดีไซน์อย่างเดียว แต่เราต้องดูด้วยว่าคู่มือกระบวนการทำงาน และระเบียบปฏิบัติงานเหล่านั้น ได้ถูกนำเอาไป implement อย่างถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่า หรือที่เราเรียกว่ามีการ test of effectiveness นั่นเองนะครับผม ประเด็นต่อมาที่เรามักพบเจอในประเด็นด้านการควบคุมภายในก็คือ เรื่องของขอบเขตการตรวจสอบ หรือขอบเขตการควบคุมภายใน ระหว่างบริษัทใหญ่และบริษัทย่อย ปฏิเสธไม่ได้ว่าองค์กรในปัจจุบัน เรามักจะมีบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยหลาย ๆ บริษัทนะครับผมเพราะฉะนั้นขอบเขตของการควบคุมภายใน เราคงไม่ได้ดูที่บริษัทใหญ่บริษัทเดียว แต่เราต้องดูไปด้วยว่ากระบวนการควบคุมภายในของบริษัทย่อยแต่ละบริษัทเอื้อหรือส่งผลประโยชน์ หรือส่งผลให้กระบวนการควบคุมภายในในภาพรวมขององค์กรนั้น เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่านะครับผมประเด็นต่อมาที่มักพบเจอและพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการทำ share service และ outsource นะครับผม คำว่า outsource ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเทรนด์สำคัญสำคัญและเป็นเทรนด์ที่มาใหม่ในปัจจุบันนะครับผม แม้องค์กรเราจะใช้ outsource ต่างๆ ไปมากเพียงใดก็ตาม แต่ความรับผิดชอบหลักๆ ก็คงจะอยู่ที่องค์กรเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะให้ฟังก์ชันบางฟังก์ชัน เช่น IT กับ outsource มาทำงานแทนเรา เช่นการใช้ Cloud Service ให้เป็นหน้าที่ของ outsource ไป แต่หากวันใดวันหนึ่ง ถ้าข้อมูลบนคลาวด์มันรั่วไหลไป หรือข้อมูลบนคลาวด์มันหายไป แล้วมีคนมาฟ้องร้องเรา มีคนมากล่าวหาบริษัทเราว่าทำข้อมูลสูญหาย เราคงไม่สามารถเอาความรับผิดชอบนี้โยนกลับไปที่ outsource ได้ เพราะฉะนั้นกระบวนการควบคุมภายในต่อเรื่องของการใช้ outsource ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากระบวนการควบคุมภายใน ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้วยตัวของบริษัทเอง หรือพูดง่ายๆก็คือ แม้ว่าเราจะใช้ outsource ทำงานอะไรก็ตาม แต่ความรับผิดชอบสุดท้ายก็ยังเป็นความรับผิดชอบของบริษัทอยู่ดีนะครับผม สุดท้ายประเด็นที่มักพบเจอตลอดเวลาก็คือ ผู้บริหารควรให้ความสนใจต่อประเด็นที่ถูกตรวจสอบและตรวจพบ โดยผู้ตรวจสอบภายใน และผู้ตรวจสอบบัญชีของบริษัทนะครับผม เพราะผู้ตรวจสอบภายใน และผู้ตรวจสอบบัญชีของบริษัท ถือเป็นบุคคลที่สามที่มีความเป็นอิสระที่ได้เข้ามามอนิเตอร์ และเข้ามาตรวจสอบกระบวนการทำงานขององค์กร ถ้าผู้บริหารองค์กรระดับสูงไม่ให้ความสำคัญต่อประเด็นที่ถูกตรวจสอบพบ และได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที กระบวนการควบคุมภายในก็ไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่ากระบวนการควบคุมภายใน เป็นสิ่งสำคัญขององค์กร ซึ่งผู้บริหารระดับสูงควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับผม กระบวนการควบคุมภายในเป็นกระบวนการที่ทุกคนขององค์กรตั้งให้ความสำคัญร่วมกัน และต้องมองกระบวนการควบคุมภายในอย่างต่อเนื่อง ไม่ควรมองกระบวนการควบคุมภายในกระบวนการหนึ่งแยกจากกันนะครับผม นอกจากนั้นผู้บริหารและพนักงานทุกคนขององค์กร ควรทำความเข้าใจต่อกระบวนการควบคุมภายใน และกระบวนการบริหารความเสี่ยงขององค์กร โดยพิจารณากระบวนการควบคุมภายใน และประเภทของการควบคุมภายในให้เหมาะสม ซึ่งควบคุมทั้งกระบวนการควบคุมแบบ Automate Control และแบบ Manual Control สุดท้าย ผู้บริหารและองค์กรควรมีการทบทวนประเภทของการควบคุมภายใน ให้เหมาะสมต่อบริบทขององค์กรที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลานะครับ